คู่พระนางไมกี้ปณิธานแมทพิรณี พี่ลินคทาสวีทไม่พัก ควงคู่กันมาดูทำเลบ่อปลากระพง แต่ยังไม่ทันเปิดไลฟ์ก็เจอแรงปะทะจากมาดามเคสพี่มาชาที่รู้พิกัด รีบปักหมุดพุ่งมาตามตัวลูกชายกลับบ้าน พี่ชาปล่อยพลังลบรวบตึง โกรธจัดน้อยใจรับไม่ได้ ยื้อยุดฉุดกระชากกันสุดแรงทำคู่รักแมทไมกี้ตกบ่อปลากระพง เบื้องหลังไมกี้ร้องจากเพราะน้ำเข้าปากเค็มปี๋ แต่แมทจิตแข็งปัดพี่มาชาจนร้องไห้ ห้ามพลาดในหวานรักต้องห้ามค่ะ
นี่ยังไม่หลุดเลยนะเนี่ยเพิ่งจะร้องไห้เสร็จเมื่อกี้ยังเสียงเครือๆอยู่เลยเนี่ยเขาทำเราเจ็บหลายเรื่องเหลือเกิน
อ๋อ
ลูกชายก็ไม่เชื่อเราเลยทั้งที่เราก็รักเขามากอะไร
ใจผมอะก็รักแม่แหละแต่ว่าการตัดสินใจของคทาก็ยากเหมือนกันครับที่จะเลือกฝั่งระหว่างแบบอยู่กับแม่หรือเราจะอยู่กับพี่ลินแล้วก็ช่วยชาวบ้านต่อไปอะไรเงี้ย
แมทก็ยืนดูเฉยๆค่ะ
สุดท้ายก็
แกล้งพี่ชาไปเรื่อยๆ บ่อปลากระพงของแท้
น้ำเค็มๆนิดนึงเพราะว่าชิมมาแล้ว
หลังจากที่รู้ความจริงเนาะก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้ตลอดก็คือไฟกันตลอดค่ะ
ติดตามซีนนี้ด้วยครับผมเพราะว่าก็เป็นซีนใหญ่ของเรื่องนี้เหมือนกันครับ